รายงานฝุ่นสักนิดหนึ่งสิ
โอ้ตัวเลขฝุ่นเมื่อตอน
เป็นภารกิจ
แปดโมงที่ผ่านมา
คือขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ แต่ทั้ง สิบ อันดับ ท็อป สิบ ของประเทศไทยนี่แดงหมดเลยนะคะ อันดับหนึ่งทวีวัฒนาพุ่งไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ฮะ
ค่ะ แล้วก็อยู่โซนนี้หมดนะคะ ปริมณฑลก็คืออยุธยา หนึ่งร้อยหกสิบสาม ลำลูกกาปทุมธานี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สมุทรสาคร หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
นนทบุรีวันนี้มีทั้งบางกรวยมีทั้งปากเกร็ดสีแดงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก
อืม
คันนายาวกรุงเทพ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บางบอน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดอนเมือง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็เขตเทศบาลนครนนทบุรี หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
โอ้โห
วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ
สิบอันดับแดงเถือกเลยท่านผู้ชม PM สองจุดห้า เป็นที่ประจักษ์ภาพสดตอนนี้ใช่ไหมอาคารมาลีนนท์เนี่ยส่องออกไปเป็นอย่างนี้ขมุกขมัวทีเดียวเพราะสิบอันดับแดงทั้งแผ่นดินขณะที่ถ้าดูข้อมูลเฉลี่ยของกทมหนึ่งร้อยห้าสีส้ม
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้การบ้านการเมืองก็เป็นเรื่องการต่อสู้กันระหว่างสีแดงกับสีส้มพอดีเลยเอ๊ะเราจะโยงทำไมฮะอ่ะท่านผู้ชมนี่แต่ดูสิบอันดับเนี่ยสำคัญโอ้น่าสงสารนะคนทวีวัฒนาเพราะอะไรอ่ะอากาศตรงนั้นมันเป็นยังไง
อ๋อ ทวีวัฒนาติดอันดับบ่อยมากนะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บางบอนอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
ทวีวัฒนาบางบอนเนี่ยติดทุกวันดอนเมืองคันนายาวนี่เฉพาะในกทมนนทบุรีทั้งที่ปากเกร็ดทั้งบางกรวยและเทศบาลเลยนะมหาชัยนี่มีไหมมีเห็นไหม
สมุทรสาคร
นี่ปทุมธานีก็ลำลูกกาอย่างที่บอกนี่แหละอ่ะแจ้งเรื่องฝุ่นพิษกันก่อนคันจมูกคันคอบ่อยเพราะฝุ่นนี่แหละอาร์เซนอลก็แค่คุกกี้อะไร
<laughs> เมื่อคืนเมื่อคืนหรือเปล่าคะ
ก็อร่อยดีนะ <laughs> ฮะอะไรอืม
อืม
อ้าวพิยุทธครับหงแดงชนะไหมเมื่อคืนเน็ตผมไม่มีต้องไปบอกสักนิดหนึ่ง
ชนะค่ะ ชนะเท่าไหร่แล้วนะคะ
ไปถล่มคาบ้านเลยสองศูนย์
นี่ <laughs>
อ่า อ่าท่านผู้ชมตอบมาว่าทวีวัฒนากับบางบอนเครื่องวัดอยู่ตรงนั้นเขตอื่นก็หนัก
แต่ไม่มีเครื่องวัดอย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> กู้ห้าแสนล้านกี่โมง
อื
นั่นน่ะสิ
ม
กี่โมงดิจิตอลวอลเล็ตไทม์ไลน์เดิมจะต้องได้ใช้เมื่อไหร่
พฤษภาคมค่ะ
พฤษภาคม
ค่ะ
ท่านผู้ชม
แต่นี่ท่านนายกบอกว่า สอง วัน สี่สิบแปด ชั่วโมงจะมีการแถลงออกมานะคะ
อืม
ว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ได้รับคำตอบจากกฤษฎีกามาแล้ว
อืม ไม่ไลฟ์ TikTok แล้วครับขึ้นอยู่กับระบบบางวันได้บางวันไม่ได้ อ่า
แขกรับเชิญใครคะวันนี้เป็นคุณแบงค์สุพนัทค่ะ
สุพนัทมีนชัยนันท์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
นี่ครอบครัวเขาอยู่เพื่อไทยนะ
อืมมินชัยนันท์
ใช่ไหม
ค่ะ เขาบอกวันนี้ต้องให้คุณแบงค์ร้องเพลงด้วยนะ เนี่ย
อ่า อะไรเนี่ย
ลิเวอร์พูลได้แชมป์กี่โมง
สองลูกเขาใช้คำว่าถล่มเลยนะครับอ๋อไม่หรอก
<laughs>
อ่าสองลูกนี่ถือว่าที่บ้านเขาไง
อืมคาบ้าน
อ่าประมาณนั้น เดี๋ยวจะเจอกันอีกทีนะพรีเมียร์ลีกบ้านเนชั่นแนลด้วย